ค่ะวันนี้ผลงานจะได้
ลง
ได้ชื่นชมแล้วรู้สึกไงบ้างคะเบลล่า
เบลก่อน
เบลก่อน
ค่ะเบลก่อนเลยค่ะ
ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ แล้วก็รอชมเลยเพราะว่าพี่ปิงคุยเอาไว้ให้ฟังเยอะว่าสนุกมากค่ะ
อ๋อแสดงว่านักแสดงคือยังไม่มีใครได้แบบเห็นหรือแบบว่า spoil ก่อนเลยใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้ดูค่ะ
ตอนนั้นตอนนั้นไปอัดเสียงครับผม
ครับ
ขอพี่ขอพี่ปิงดูปิงไม่ให้ดูเลยไม่ยอม
ทำไมพี่ปิงต้องเก็บเป็นความลับขนาดนั้นครับพี่
เดี๋ยวมันไม่ยอมมารอบ press
แค่นั้นเลยเหรอคะพี่ แต่จริงๆก็คือเราตัดเสร็จแล้ว แต่ว่าไม่อยากให้น้องดูเท่านั้นเอง
คือคือมันเป็นขั้นตอนการการ post production เนี่ยครับ คือตัดต่อเสร็จแล้วถึงแต่ว่างาน ซี จี มันยังไม่เรียบร้อยพอ
ค่ะ
แต่ว่าระหว่างนั้นเราก็ต้องเอ่ออัดเสียงที่ที่เอ่อเสียงมันไม่ค่อยดี พวกอัดมาแล้วติดเสียงนกเสียงมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมีก็คือทุกคนก็ต้องมาอัดเสียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งซึ่งตอนนั้นน่ะทุกคนก็จะได้เห็นสิ่งที่ตัวเองเล่นไปบ้างว่าคือเล่นอะไรไป แต่ว่าเนี่ยอย่างอย่างเบลก็จะไม่เห็นว่าที่พี่โป๊ปเขาเล่นไปโดยที่เขาไม่ได้เข้าฉากด้วยกันไม่รู้เล่นอะไรไปบ้างอะไรเงี้ยก็จะเห็นแต่ส่วนที่ตัวเองแสดงอะไรเงี้ยครับ
ความจริงแล้วอยากจะมารอชมของทุกคนเนี่ยแหละ
อ่าจะได้แบบว่าสืบตาตื่นใจพร้อมกัน
ใช่
เออเรื่องนี้ยากยังไงบ้างคะจากเวอร์ชันที่เป็นละครแล้วตอนนี้เป็นภาพยนตร์แล้วสู่จอแบบจอเงินเต็มเต็มแล้วอะไร
ที่มันใหม่หมดเลยอะ
อืม
ด้วยความที่รูปแบบการถ่ายทำไม่เหมือนกันด้วยละค่ะละคร timing เยอะ
อืม
เออแล้วก็มีเวลาถ่ายเยอะแต่ว่าอย่างหนังเนี้ยมีจำนวนคิวจำกัด แล้วก็ต้องเล่าเรื่องให้อยู่ภายในไม่เกินแบบอ่ะสองชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่สองชั่วโมงครึ่งซึ่งมันยากตรงนั้นตรงที่ถ้าในฐานะนักแสดงก็คือ เราจะต้องเข้าถึงตัวละครตั้งแต่บางทีแบบ มันยังไม่ได้มีความผูกพันการซึมซับเราต้องทำเวิร์กช็อปกันเยอะมาก
ค่ะ
อืม
เอ่อการบ้านที่เราทำก็คือก่อนที่จะเริ่มถ่ายทำนี่แหละค่ะที่แบบเวิร์กช็อปกันค่อนข้างนาน
เออ
โป๊ปล่ะ
พี่โป๊ป
ครับ ก็ความรู้สึกก็ยังรู้สึกว่าอยากจะดูหนังนะครับ แล้วก็แล้วก็เชื่อว่าอารมณ์ของหนังกับละครน่าจะต่างกัน น่าจะเป็นพอมันอยู่ในโรงภาพยนตร์แล้วมันน่าจะได้อรรถรสมากกว่ามากกว่าละครอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็รู้สึกว่าตื่นเต้นที่จะได้ดูวันนี้แล้วก็แล้วก็เชื่อมั่นว่าสนุกแน่นอนครับใช่ไหมครับพี่ปิง
ครับ
มันมันคิดว่ามันจะเกินคาดจากที่ที่คนดูน่าจะเดาทางไว้ไหมคะ
คนดูจะเดาได้ไหม
เขาเดาไว้อะไรว่าไงฮะ
สมมติว่าแนวละคร
มันจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้
สเต็ปสเต็ปเหมือนละครไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอ่อ
เรื่องก็ไม่เหมือนแล้วเนาะ
ไม่เหมือน
ค่ะ
อ่ะครับ
ช็อต feel เลย
มาที่
ทั้งเรื่องราวทั้งเรื่องยุคสมัย ทั้งเรื่อง character ก็ไม่เหมือนแล้ว อันนี้คือเป็นเรื่องใหม่เป็นเหมือนเป็นชาติภพใหม่ของที่หมื่นกับการะเกด
เชิญชวนเขามายังไงบ้างเพราะคนแบบว่าอุ๊ยติดภาพตรงนี้นะมาดูในหนังมันอาจจะเหมือนกันหรือเปล่า
อยากให้ล้างอันเก่าไปก่อนไหมหรือยังไง
ผมว่ามันเป็น comedy นะ ผมว่ามันมีหลายอารมณ์มากในเรื่องนี้แล้วก็ที่ผ่านๆมาคือเราเจอทั้งโควิด ทั้งสถานการณ์หลาย ๆ อย่างทำให้เรารู้สึกว่าเครียดอะผมว่าผมว่าคนมาดูแล้วน่าจะได้แบบรอยยิ้มได้ความได้ความสุขในความเป็นไทยนะไอ้ว่าแบบเนาะน่าจะเป็นอารมณ์นี้มากกว่า ก็เลยรู้สึกว่า
ผมผมเสริมแล้วกันผมรู้สึกว่าตอนตอนที่เราไปถ่ายอ่ะคือตอนตอนนั้นเราก็ดูตัวละครมาใช่ไหมแล้วเราแล้วเราก็เห็น character ของทั้งคู่มาอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราไปถ่ายรู้สึกว่าเออมันแบบมันมันไม่เหมือนกับที่เราคิดไว้เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าความไม่เหมือนนั้นน่ะเราแบบดันยิ้มออกมาว่าแบบเออมันมันมันแปลกดีในในในทางที่ตลกในทางที่แบบเออเป็นเป็นอีกอีกวายหนึ่งดีอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าคนดูไม่น่าเดาได้เหมือนเหมือนที่ผมตอนที่ผมไปเล่นเลย
จริงๆพี่โป๊ปเมื่อยหน้าไหมครับเข้าฉากกับพี่บ๊อบบี้อะครับ
โอ้โหเมื่อยหน้ามากเก่งมาก คือพี่บ๊อบบี้เป็นคนเล่นเล่นหน้าตายตลกหน้าตายแล้วเขาคือเขาเล่นแบบมาจากความรู้สึกข้างในไงแต่เราอะ คือว่าเราอะเราอะเข้าใจว่าเขาเป็นสุนทรภู่ใช่ไหมแล้วเราเรียนหนังสือเรียนอะไรมาตั้งแต่เด็กอะ
แล้วหน้าเขา
เราพูดเป็นอย่างนี้เหรอ
ภาพจำที่เรียนมาคือ
เราก็แบบแต่แกก็เล่นด้วยอารมณ์ของแกเราก็แต่จริงๆเราไม่ควรจะขำเพราะว่าตัวภพอ่ะก็ควรที่จะรู้จักสุนทรภู่ดีอยู่แล้วถูกไหมถ้าในปัจจุบันนั้นน่ะแต่กลับกลายว่าในหัวเราอ่ะสุนทรภู่ต้องเป็นอย่างนี้แล้วพอหันไปเจอพี่บ๊อบบี้ทำหน้าอย่างนี้แล้วแบบกั้นขำขำตาไหลเลยพี่พี่ปิ๊งฉากนั้นนะ
น้องนนท์ล่ะครับจะมี comedy อะไรให้เห็นบ้างไหมเพราะบทดูแบบว่า
เคร่งขรึมตลอด
เคร่งขรึมหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกปรึกษาพี่ปิงว่าอ๋อมันจะมาทาง comedy หรือเปล่าตัวตัวละครผมนะปรากฏไม่ใช่ดราม่า
เราเป็นคนเดียวที่ไม่ comedy ในเรื่อง
ใช่ครับ จะเป็นตัวละครที่สร้าง conflict ให้กับเรื่องละกันครับ
แต่ cut แล้วมาขอเติม
เหรอคะ
เครียดไหมเครียดไหม
ขอเล่นเพิ่ม
เดินมาบอกพี่ให้ผมเดินสะดุดตรงนี้ไหมผมไม่ได้
อยากขำหน่อย
อยากที่ comedy เขามาก
ไม่สะดุดไม่ได้
เป็นเป็นคนที่อยากขำแต่ไม่ได้ขำเลย
ครับผม
คือมันอึดอัดใจไหมคนอื่นเขาได้หัวเราะมีฉากโบ๊ะบะแต่ของเราแบบไม่มีเลย
อ๋อไม่ไม่เป็นไรครับ
ไม่มีไม่มีเลย
ของเบลอ่ะก็ไม่ค่อยในเส้น comedy ตรงที่เป็นคนแบบเป็นคนขรึมขรึมเก๊กๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันจะเป็นมันจะเป็น situation comedy อ่ะไม่ใช่แบบแสดงเพื่อให้ตลกแต่ว่ามันเป็นสถานการณ์ที่มันนำพาให้ตลกรวมถึงคนรอบข้างด้วยเช่นแบบพี่ปุ๊กกี้พี่กิ๊กตัวเจนนี่อย่างเงี้ยที่เลยมาช่วยเสริมเสียงหัวเราะค่ะ
แต่ว่าเวอร์ชันนี้คือเบลไม่ได้แบบว่าตลกไม่ได้ขายขำไม่มีมุมนั้นเลยใช่ไหมฮะ
เป็นคนเท่
โอ้ย
แล้วกับแล้วกับพี่อย่างอย่างพี่พูดเอง
เออ บูบู
อย่างอย่างพี่โป๊ป
พี่ อย่างมุกเองมันจะต้องมีการแบบว่าปรับยังไงบ้างคะเข้ากับยุคสมัยนี้เลยไหมคะพี่มุกที่เล่นในเรื่องอะไรเงี้ย
คือคือคือความโชคดีที่ว่าจักรวาลของของบุพเพครับมันมีมันมีคือบุพเพตอนที่เป็นเป็นละครนะเหมือนคนดูเนี่ยจะจะ register ไว้ในหัวอยู่แล้วว่ามันมีความสมัยใหม่อะไรได้เพราะว่าเพราะว่าตัวกาลเกตเคยเอาความสมัยใหม่อะไรไปอยู่ใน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 เวอร์ชันละครซึ่งซึ่งการที่มันจะมีภาษาในยุคปัจจุบันออกมาเนี่ยคือคือคือหลายหลายหลายมุกผมก็จงใจที่จะเลือกเลือกที่จะให้มันมันสื่อสารด้วยภาษาปัจจุบันด้วย ด้วยการแบบเหมือนเคลมว่าเอ๊ะมันมันคือคือไอซ์เป็นคนที่ warp ไปว่าตัวละครเหล่านี้ก็น่าจะเคยได้ได้แบบเคยหัดพูดหัดรู้ความหมายอะไรจากจากคนที่จะ จากปัจจุบันไปอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งซึ่งมันก็จะได้รสชาติ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือน keep keep เสน่ห์อันหนึ่งของบุพเพละครไว้ก็คือว่าการการมี ภาษาพูดหรือการมีวิธีคิดแบบคนสมัยใหม่ไปอยู่ในนั้นด้วยอะไรเงี้ยครับ
เห็นว่าหนังมันจะยาวกว่าหนังปกติ
ค่ะพี่ปิงตัดลงไม่ลงเลยใช่ไหมครับ
เพราะว่าอะไรเรื่อง
ลองลองทำมาทั้งแบบสั้นมากแบบสั้นธรรมดาไม่ไม่ขั้นสั้น
สั้นไม่
teaser เหรอลูก
เนี่ยเขาอยากตลก
เออ
เขาเก็บกด
ก็ก็มีตั้งแต่สองชั่วโมงนิดๆยันไปสามชั่วโมงก็เคยตัดอะไรเงี้ยครับแล้วก็อันนี้มันเป็นมันมันเป็นความยาวที่ที่ลงตัวที่สุดทั้งทั้งสำหรับแฟนหนังและแฟนละคร นะฮะคือคือเราต้อง weight weight เรื่องคนที่ยังไม่เคยดูละครด้วยแล้วเราเราก็อยากให้เขาได้ได้ความบันเทิงได้ได้ ได้สิ่งที่เหมือนเหมือนแฟนละครคืออย่างแฟนละครก็อาจจะรู้อยู่แล้วแต่ว่าแฟนหนังแฟนหนังเขาที่เขาไม่เคยดูละครเนี่ย เขาเรียกอะไรความสัมพันธ์ของ ของตัวละครพระเอกนางเอกเนี่ยเราอยากอยากอัดเราอยากจะต้องต้องทำให้เขารู้สึกรักสองคนนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเวอร์ชั่นที่ตัดออกมาคือ คือเนื้อหนังจริงๆสองชั่วโมงสามสิบห้าครับแล้วก็มี end credit แล้วก็มีช่วงหัวนู่นนู่นนี่แล้วก็รวมๆก็คือสองชั่วโมงสี่สิบหกนาทีครับ
น้องน้องไอซ์เราตัวละครเราเหมือนขึ้นมาใหม่เนาะตัวเราอะไรเงี้ยน่าสนใจยังไงบ้าง
เออเป็นตัวตัวละครผมชื่อเมทัศน์ครับผมเป็นเป็นตัวที่เป็นตัวปัจจุบันที่เออเรียกว่าอะไรย้อนกลับไปตรงนู้นครับผมก็จริงๆมันก็เป็นเหมือนตัวเรียกว่าอะไรตัวทำให้คู่คู่เขาอะครับผมความเป็นบุพเพสันนิวาสเนาะแบบคอนเซ็ปต์บุพเพสันนิวาสคือไม่ว่าจะที่ไหนชาติไหนอะไรยังไงเขาสองคนต้องได้รักกันเลยเราก็เป็นเหมือนตัวที่ทำให้เขามาตีกันรักกันไปเจอต่างแบบสิ่งต่างๆเหมือนไปเจอเหตุการณ์ต่างๆไปพัวพันอยู่กับทุกทุกอย่างในประวัติศาสตร์อะไรอย่างนี้ด้วยครับ
แล้วจริงๆพี่โป๊ปกับเบลถ้าอยากจะเชิญชวนว่ามันมีกลิ่นอายความเป็นแม่แม่การะเกดกับพ่อหมื่นจากละครมาสู่หนังมีเยอะไหมที่เราเล่นมาเรามีความรู้สึกว่ามัน
คือมันก็มีแหละด้วยความที่เออคือเขาก็มาจีบเราอะไรเงี้ยมันเหมือนมันเป็นการแบบสลับ character กันนิดๆเนาะจากที่ชาติที่แล้วแบบคนนี้ขรึมเราเป็นแบบสดใสชาตินี้ก็คือเป็นเขาที่แบบยิ้มแฉ่งตลอดเวลาแล้วแบบพยายามจะจีบเรา มันก็จะมีเป็นเป็นแบบเป็นมุกกันอ่ะคนนี้จะแบบ เอออ้อนเหลือเกินนี่ก็คือจะแมนมาก อะไรประมาณนี้ค่ะแต่กลิ่นอายคือมีแน่นอนแล้วก็มีแบบเล่าย้อน
จะมีความคลั่งรักเยอะมากใช่ไหมคะพี่โป๊ป
อะไรนะครับ
จะมีความคลั่งรัก character จะเป็นหนุ่ม
คลั่งรักอยู่แล้ว
อันนี้ในชีวิตจริงหรือในเรื่อง กูเขียนไม่ถูก
ในเรื่อง ขยี้ ขยี้ขยี้
หลายคนรอดูเยอะเลยค่ะเพราะความเป็นบุพเพสันนิวาสอยากเชิญชวนยังไงละกันให้เบลล่าก่อน
พี่ปิ๊งเดี๋ยวว่าตั้งไว้เกินร้อยล้านไหมครับ นี่ถามตรงๆเลยเดี๋ยวพลาด
ถามตรงๆเลย
คือเอางี้แล้วกันนะคะพูดแทนพี่ปิงแล้วกันเพราะว่า
ครับ
ต้องเกินเพราะว่างบก็เกินแล้วค่ะ
เอาต้นทุนก่อนเอาต้นทุนให้ได้ก่อน
คือ mission เดียวเลยยังไงก็ต้องเกิน
เกิน
ใช่ไหมคะ
ครับ
แน่นอน
เพราะถ้าไม่เกินจะ
ไม่งั้น น่าจะไม่เห็นผมทำอาชีพนี้แล้ว
ว้าว
แล้วอันนี้พี่ปิ๊งมันจะมีการขายลิขสิทธิ์ไปต่างประเทศด้วยไหมคะหรือยังไง
ก็จริงๆก็ที่ที่จะฉายพร้อมพร้อมเราจะไม่ไม่แน่ใจนะว่าประประเทศอะไร แต่ก็ก็เดี๋ยวจะมีมีมีออสเตรเลีย สิงคโปร์วันที่ สิบแปด ผมเห็น
แต่เชื่อว่า
backdrop ละ
แฟนหนังต่างชาติจะเข้าใจมุก get ภาพเรื่องราว
จริงจริงๆถ้าแฟนหนังต่างชาติที่เคยเป็นแฟนบุพเพมา ผมว่าเขาไม่น่าจะเข้าใจยากนะฮะครับอย่าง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 น้องที่บริษัทที่ไปขายไปขายเวลาไปเมืองคานเนี่ยก็จะมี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 ชาวจีนเดินผ่านมาเห็นเขาก็แบบอุ้ยเขารู้จักนะอันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะฝากเลยแล้วกันค่ะเชิญชวนเอาแค่ของไทยของเราก่อนเลยแบบให้ช่วยกันสนับสนุนหนังไทยเนาะเพราะว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่คนไทยรอคอย
ค่ะก็ฝากสนับสนุนหนังบุพเพสันนิวาสสองทุกโรงภาพยนตร์ด้วยนะคะ เรื่องนี้สนุกครบรสค่ะ มีทั้งโรแมนติก comedy แอคชั่น ภาพสวย ซี จี แบบอลังการมาก แล้วก็อยากจะให้มาติดตามความรักของพี่หมื่นกับการะเกดในอีกชาติหนึ่งนะคะ ยังไงก็ฝากด้วยค่ะ รับรองว่าคุ้มค่าตั๋วค่ะ
อืม
อืมพี่หมื่นนะคะ
ครับผมได้พูดไปหมดแล้วนะครับ ครับก็เอ่อจริงๆก็ครับจริงๆก็อยากให้ทุกคนเข้ามาดูกันแหละครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้าคนไทยเข้ามาดูหนังไทยกัน เราก็จะเหมือนแบบมีความสุขร่วมกันมีกำลังใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อยากให้แฟนๆทั่วประเทศเลยนะครับ ทุกวัยเลยครับเข้ามาชวนครอบครัวเข้ามาดูครับ ผมเชื่อว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังครอบครัวแล้วก็เอ่อมีความซาบซึ้งมีความสุขแน่นอนครับ เข้ามาดูกันเยอะๆนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับ